ปึ๊บ เฮ้ยหลบ เอ้ยเชี่ยพกโคตรกังอ่ะ เอ้ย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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็น มันยิงผมมาจากด้านล่าง reload magazine ก่อนมันมีอีกทุกคน มันมีอีกมันมีอีก โอ้โห เชี่ยมันมันมันไม่ใช่ปืนเคาะระยะไกลอ่ะมันโคตรกลางอะทุกคน ตายยังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะโอ้โหหลังจากที่ผมเล่นกับเพื่อนผมไป Zero to Hero เห็น ยอดวิวก็ใช้ได้นั่นเองนะครับผมจะใส่ทุกคนน่าจะชอบกันบ้างนะฮะอย่างน้อยก็มีคนดูฮะอย่างนั้นเรามาทำต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ part นี้จะเป็นเป็นแนวแบบแฝงตัวนะครับท่านผู้ชมผมอยากรู้ว่าถ้าเราลงแฝงตัวแล้วไปดักยิงคนอ่ะเราจะได้สักกี่บาทกันทุกคน ผมไปศูนย์เลยว่าแฝงตัวมันก็คือแฝงตัวนะทุกคนเนาะก็ไปศูนย์น่ะเดี๋ยวไปหารู้ศพคนเอาแล้วกันนะแต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่มียาพันเออแต่มันก็ไปต่างอะไรกับ Zero to Zero แถมมันน่าจะดีกว่าด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวตัดเข้าไปดูในด่านเลยนะครับผมแฝงตัวผมจะเล่นเป็นด่านไล่นั่นเองนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เกิดเป็นด้านของตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาคนตรงนี้ก่อน นะฮะไม่รู้ว่า frame rate จะตกหรือเปล่านะผมทำการไป setting ด้านการอัดคลิปมานิดนึงนะ ผมขออย่างเดียวอย่า frame rate อย่าตกเลยนะตอนผมยิงอ่ะถ้า frame rate ตกตอนผมยิงแล้วก็ผมซวยแน่ๆแต่เมื่อกี้มัน frame บอกว่า frame ตก frame ผมตกแล้ว เพื่อเป็นงั้นทุกคนผมขอปรับแสงหน้าจอก่อน ไม่ไหวไม่ไหว มองไม่ค่อยเห็นคนเลยผมเล่นเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมจะแสบๆตานิดนึงนะเพราะผมต้องปรับแสงหน้าจอสูง มันจะไม่มีคนนะครับผมก็จะวิ่งไปหาคนเลยแล้วกัน เฮ้ยมีศพมีศพสวย มีศพผมก็เอาครับจังหวะเนี้ยผมบอกเลย ช่วยผมได้เยอะพวกเนี้ย โอเคกระเป๋าหยิบมา กระเป๋าเราดีอยู่แล้วเนาะ ทิ้ง กระเป๋าเขากระเป๋าเขาไม่ค่อยมีอะไร ผมได้ปืนปืนมาผมโอเคแล้วอย่างน้อยมีปืนให้เราใช้ อืม เช็คลูกกระสุนปืนเขาก่อน โอเค frame rate ไม่ค่อย frame rate ไม่ค่อยตกมาก frame rate อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ลิ้นพันนะครับทุกคนโอ้โห ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะแฝงตัวตานี้ คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปยาวจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับยังไม่ spoil นะทุกคนนะแต่อีกคลิปหนึ่งผมบอกเลยว่าสุดจัดอ่ะผมบอกเลย เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะได้ลงก่อนนะครับทุกคน เรียบร้อยดับครับผมจะค่อยๆเล่นแล้วกัน โอเค ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่า โดนฮะ จะไม่รู้ดับหรือเปล่า ไม่ดับไม่ดับไม่ดับทุกคน มันยังไม่ตายอ่ะ ช่างมันแล้วกัน ผมรู้ดีกว่า เสียเวลา ปืนพกผมเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห magazine หมด ผมว่าปืนนี้เหมาะสำหรับชาร์จมากกว่า เอามายิงคนไม่ work เลย เดี๋ยวใช้พกเข้าชาร์จเลยฮะจังหวะนี้ผมบอกเลย พกก็บอกเดียวเหลือแหล่ เฮ้ยหลบ เฮ้ยเชี่ยพกโคตรกังอ่ะ เฮ้ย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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็น มันยิงผมมาจากด้านล่าง reload magazine ก่อน มันมีทุกคน มันมีอีก มันมีอีก มัน lag ๆหน่อยวะ โอ้โห เชี่ย มัน มัน มันไม่ใช่ปืนเคาะระยะไกลอ่ะ มันโคตรกลางอะทุกคน ตายยังวะ เชี่ย เยอะจัด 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 เด็กทำไมมันแหลกๆจัง เอ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน แหลกๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นกลางมาก ถ้ามันแหลกอ่ะ โอเค ผมหยิบ magazine เปลี่ยนปืนเลย แผนที่แล้วหยิบ magazine แม่งมา ปืนพวกนี้หมดประโยชน์สำหรับผมแล้ว แหม ลูกหมดทุกอัน เอ้ย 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 มีคนเคาะ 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 เดี๋ยวผมกลับไปเอาปืนถังก่อน ผมจะเล่นกลางๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆ ผมว่าจะไปลงคลังแสงกับเพื่อนผมจะรอดไหมเนี่ย มันหน่วงขนาดเนี้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอ setting เกมแป๊บนึง ผมรู้สึกว่ามันหน่วงแปลกๆ เรียบเนียนแล้วกัน โอเค หาศพอีกคนนึงไม่เจอละ เดี๋ยวใช้ปืนพกวิ่งเข้าชาร์จเลย แม่งอยู่ด้านข้างทุกคน โอ้ย ตรงนี้ศพเพียบ ขอหาของก่อนแล้วกันนะทุกคน ผมไม่มีของใช้เลย เกะกะตัวมาก โอเค มีปืนก็ยังดีครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ปืนเป็นสิ่งที่ผมต้องการมาก มาตัวเปล่า ปึ๊บ อือหือ เดี๋ยวนี้ดี ปึ๊บ โอเคใช้ได้ โอเค เปลี่ยนก่อนเลย ยืนยันปุ๊บ ไอ้เกาะที่นี่ทิ้ง เพราะเรามีเอื้อยดีกว่านั้นละครับ เฮ้ย เข้าหัว เฮ้ย จุบหลบ เชี่ยเซตบอท เซตบอททุกคน เฮ้ย เรียบร้อย ค่อยๆเก็บไปแล้วกัน เล่นแบบใจเย็นครับ เดี๋ยวตาย ทิ้งปุ๊บ เปลี่ยน ทิ้ง หมวกอันนี้ไม่ค่อยดี ปุ๊บ อันนี้ขอ เป็นด้านของกระสุนมาหน่อยแล้วกัน ทิ้ง ฮึบฮึบ ไม่รู้มาตัวเปล่าแล้วนี้จะได้กำไรไว้นะครับทุกคน โมซิน ขอ โมซินของดีนะทุกคน สำหรับผมนะ เดี๋ยวผมเอาไปแต่งเป็นสไนเล่นด่านเทือกเขาต่อ ปึ๊บ ไอคนนี้อยู่ไหนวะ โอเค ทีสิบเก้า อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ แต่เอื้อยเขาดีว่ะ นะขอเช็คก่อนว่าปืนไหนมันแพงกว่ากัน หกพัน ทีสิบเก้าพันหนึ่ง โอเค ทิ้ง ทิ้ง ปุ๊บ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  เปลี่ยน โอเค โอ้หมวก หมวกคนนี้ค่อนข้างจะใช้ได้ น่าจะเป็นหมวกเดียวกันกับผมปะ อ๋อ หมวกกลางนี่ว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับทุกคน เป็นไง โอ้โห เนี่ยมาตัวเปล่าเริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว ยิงแต่บอททุกคน หาคนไม่เจอจริงๆ ผมอุตส่าห์มาจุดไฮรูทเพื่อจะยิงคนนั่นแหละ คนหายไปไหนก็ไม่รู้ ข้อเสียของผมคือเวลาผมอัดคลิปมันเครื่องมันจะอุ่นทุกคน เดี๋ยวพยายามปรับกราฟิกลงแล้ว เพื่อจะให้ไม่แหลกเกินไป กระสุนออก นำกระสุนออกจากรังเพลิงไม่ได้ไม่เป็นไร ผมเห็นกระสุนตกแล้วตะกี้ เหมือนมีคนปลดกระสุนทิ้งไว้แล้วทิ้งกระสุนมันไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะตะกี้เห็นแวบๆ ผมเห็นแวบๆอะกระสุนนี่ไง ของโมซิน โอ้โหแหลกๆอะ หวังว่าจะไหวนะหน่วงๆนิดๆอะอัดคลิป ผมว่าจะเล่นได้แบบไม่เต็มร้อย มันหน่วงแปลกๆ อุ้ยสามพันเลเซอร์เก็บกลับบ้าน ตรวจสอบสามพันเก็บกลับบ้าน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยแหลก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  เอฟ พี เอส ตกทุกคน นวงนวงนวง มัน เอฟ พี เอส มันตกเพราะไอเนี่ยผมอัดคลิปนะทุกคนกับเครื่องมันร้อน เอฟ พี เอส มันก็เลยตกนะ โอ้ปืนพันเดียว อันนี้น่าจะเป็นบอทบอส ให้ผมทายนะ โอเคเดี๋ยวผมม้วนกระเป๋ากลับบ้านไปใช้ด้วยดีกว่า แต่กระเป๋าก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ แต่ก็ม้วนไปใช้ด้วยแล้วกัน เจ้าผมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ <laughs> เหมือนมีคนค้นมาแล้วว่าเขาน่าจะไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะรอออกสักสิบนาทีแล้วกันนะ เพื่อเราจะได้นี่ เขาเรียกว่าปลอดภัยนะครับทุกคนมันจะได้ไม่มีคนมาดักเรา ถ้าใครสามารถแก้ปัญหาด้านความแหลกกับผมได้บอกผมหน่อยนะผมรู้สึกว่ามันหน่วงแปลกๆทุกคน มันหน่วงมากเลยเวลาผมอัดคลิปอะ เฮ้ยกุญแจเฮ้ยสามหมื่นห้าโอ้ยยังไม่ได้ซื้อเซฟมาด้วยไอ้เหี้ย โอเคเราได้กำไรทุกคน สมุดปึ๊บสมุดสองพันโอเค เฮ้ยหกพัน เฮ้ยมันไม่รู้ห้องธรรมดาว่ะทุกคน เชี่ยอิ่มสิอย่างเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมสามารถแคมป์ได้อยู่นะ ห้องพวกเนี้ย เพราะมันไม่รู้อะ ผมอาจจะเล่นไม่ได้นิ้วไวมากนะครับทุกคนพอดีเหมือน เขาเรียกว่าผมมันหน่วงอ่ะมันหน่วงหน่วงแปลกๆนะผมอาจจะเล่นไม่ได้นิ้วไว เหมือนยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับเพราะแบบนิ้วผมมันหน่วงๆอ่ะมันไม่ใช่นิ้วดิเขาเรียกว่ามันหน่วงๆแปลกๆผมผมพยายามขยับแล้วแต่มันก็ยังหน่วง เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไปหาโปรแกรมอัดวิดีโอใหม่ดีกว่า อันนี้ผมอัดจากวิดีโอตัวเครื่องนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงให้มันแบบหายหน่วงว่ะ เอาจริงเกมนี้เราใส่รูปผมปรับ เอฟ พี เอส แบบ ultra มันก็เลยแบบหน่วงๆนิดๆ โอเค โอ้ยหน่วงๆไป ห้องนี้ยังไม่มีใครปลดโอเคโอเค ปั๊บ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  เดี๋ยวดักคนเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวกลับเลยกลับเลยก็ได้นะแต่ผมจะกลับตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยววิ่งตัดเส้นนี้ไปเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมได้ยินเสียงคนละ รอละผมรอละ ถ้าผมรอดอ่ะผมอิ่มนะ แต่มันไม่เฟี้ยวทุกคนมันต้องยิงคนกลับบ้าน โอเค รอคนเลยครับจังหวะนี้ผมบอกเลยพร้อมยิงอ่ะ มาผมยิงหมดอ่ะ เดี๋ยวรอเวลาสักแป๊บก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการตัดมาตอนที่มันมีไฮไลท์อะไรสำคัญสำคัญแล้วกันเนาะเพราะรอตรงนี้มันก็นานนะทุกคนก็คนอะไรจะมา ทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามาในเซฟอีกห้องหนึ่งนะทุกคนที่มีคนเปิดไว้ รู้สึกว่าจะมีของดีให้ซะด้วยทุกคน เหมือนเขาจะเปิดเซฟไว้ให้ผมว่ะ สบายเลยอะกลับบ้านหลักหมื่นแน่ๆอย่างเงี้ย แปดร้อยไม่เอาแล้วกัน ผมพยายามเก็บของของที่เขาเหลือไว้ดีกว่า โอเคเขาเหลืออะไรวะผมเอาหมดอะยังหวะเนี้ย พอเราเป็นตัวแฝงฮะเราจนอยู่แล้ว มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมหนีกันเลยนะเพราะผมดักคนแล้วไม่มาสักที ก็เตรียมกลับเลย เซฟนี้ผมเช็คยังวะ เช็คแล้วไม่มี ขอเช็คเพื่อความละเอียดนะฮะเพราะเรามาตัวเปล่าเนาะเราก็เอาให้คุ้มที่สุดเลยแล้วกันก่อนกลับ ไอ้ด้านนี้เช็คไปแล้ว โมซินแตกหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะออกเป็นทางใต้ดินแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ที่จริงถ้ามียาผมจะโดบไปก่อนนะนี่ แต่ไม่มียาแรกๆนิดนึงนะครับทุกคนนะ ไม่รู้เป็นไร ไพ่ไม่เอา เฮ้ยโอเคเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนรูท เก้านาทีผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะหนีออกทันนะผมเลยหาของกลับบ้านติดไม้ติดมือสักหน่อยโอเคปืนพก ปืนนี้ราคาเท่าไหร่สี่ร้อยปืนเนี้ย เก้าร้อยอ่ะปืนนี้กลับบ้าน โอเคใช้กับอะไรไม่ได้ไม่เอาแล้วกัน โอเคตอนนี้ตัวผมน่าจะหลายหมื่นอยู่นะทุกคนนะรวมของถังแก๊สถังแก๊สอันนี้ก็มีราคา เดี๋ยวผมขอเอาของขึ้นด้านบนบางส่วนก่อน เพราะถังแก๊สอันนี้ก็มีราคานะทุกคน น่าจะอยู่ประมาณสี่พันป่ะ เจ็ดพันนี่แต่ว่าผมจำได้อยู่ว่ามีราคา โอเคถังแก๊สถังแก๊ส ปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็หลักพันนะทุกคนพวกน้ำมันน้ำมันแต่ผมไม่ได้เอาไป หาเฉพาะของที่แพงๆไปกลับบ้านแล้วกัน ไพ่ไม่เอา ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้น่าจะเป็นขึ้นไปเอากองใหญ่เดี๋ยวขึ้นไปเอากองใหญ่ก่อนแล้วกัน โอเคกองใหญ่ยังไม่มีใครเปิดด้วย ประเด็นคือหาของเยอะอย่างเงี้ยผมจะกลับบ้านทันหรือเปล่า เอส วี เอส เจ็ดพัน เราผมไม่เอาแล้วกันเฮ้ยเก็บเสียงห้าพันเอาพื้นที่ไม่พอเหรอ ทิ้งอันนี้เลย เก็บอันนี้เท่าไหร่อันนี้สามร้อยไม่เอาอันนี้ยี่สิบหืม ถูกจัดอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนทุกคนผมลงเลยผมลงเลยผมลงเลยเดี๋ยวผมออกอีกทางหนึ่งเลย ผมไม่ค่อยมั่นใจในปืนตัวเองนะครับทุกคน แป๊บนึงนะ ผมขอนึกทางหนีทีไล่ก่อน โอเค น่าจะหนีทันนะครับทุกคน นี่คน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  เดี๋ยววิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมครับทุกคน วิ่งอ้อมรั้วเลยเต็นท์เลย มีคนหน้าเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดด ครับไปครับผมไปแล้วผมไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมก่อน พอเราได้ของมาแล้วนะครับผมจะไม่เสี่ยงบวกแล้วกันของในตัวเราก็ค่อนข้างจะแพง ไม่รู้เขาจะกลับที่เดียวกันกับผมหรือเปล่า แต่ผมค่อนข้างจะอิ่มแล้ว ตานี้ไม่ได้โชว์เทพเท่าไหร่เลยไม่ได้โชว์ยิงบอทเลยทุกคน โอเค ถ้าผมมีปืนของดีกว่านี้ผมจะยิงกับคนนะทุกคนแต่ถ้าคำว่าปืนผมมีแค่นี้ยิงกับคนผมแตกแน่นอน เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยไม่แตก ชิบหายแล้ว ใช่ magazine หมดโอ้โหตาเลินพร มันใช้ปืนอะไรเคาะผมมา เอ เค ป่ะ เอ เค ผมเอากลับบ้านเลยนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ เค กลับไปเลยดีกว่า ตอนนี้ผมไม่เหลือปืนละโอ้โหผมก็ตอนแรกนึกว่าคนผมไม่นึกว่าบอทมันจะมา <laughs> ไอ้เหี้ยคนนี่หว่าเนี่ยผมก็นึกว่าบอทไว้ทุกคนเมื่อกี้ไอ้ผมผมนึกว่าคนไม่ใช่นึกว่าบอท โอ้อันนี้เกาะสามป่ะ เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยแล้วกันเอาไว้ลงโหมดอื่น โอเคคงไม่มีใครดักแล้วผมว่า กลับบ้านตอนเวลาใกล้หมดทุกคนไม่มีใครดักแน่นอน ผมบอกเลยมาร้านกับร้านอืมตึงๆ ฮึบ หนีรอดว่ะ easy เดี๋ยวเดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนนะทุกคนนะ เผื่อเจอคนจะได้วิ่งทีเดียว โอ้ตอนนี้กระสุนผมหมดแล้วแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็ค่อนข้างจะแพงของแต่งปืนนะของแต่งปืนเอาไปขายในตลาดมืดมันอัพราคาคูณสองอยู่แล้วนะทุกคนนะ ปล่อยขายในตลาดรวยเลยอะ ไม่ถือว่าผมโอเคนะเนี่ยมาตัวเปล่าครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะอิ่มอะทุกคนแต่ผมเสียดายถ้าปืนผมไม่เก้อกลางๆอะผมจะบวกกับคนที่อยู่ตะกี้อยู่ บวกผมหน่วงๆด้วยผมก็เลยไม่กล้าเท่าไหร่ เสียวของแตกฟรีทุกคน น่าจะคนหน้าส่วนใหญ่น่าจะออกไปหมดแล้ว โอเคเรารอดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ โอเคทุกคนผมไปตัวเปล่าผมกลับหนึ่งแสนน่ะ เป็นไง ไปศูนย์กลับแสน แม่งโหดกว่าไอ้นั่นอีก ซีรีส์ที่ผมเล่นอีกอะไรนะ Zero to Hero อันนี้ของจริงผมบอกเลย โอ้โหเนี่ยกลับอิ่มๆเหมือนทุกคนไอ้ปืนพวกนี้เดี๋ยวเก็บในคลังให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ขายทีเดียวนะทุกคนนะเดี๋ยวเก็บเข้าคลังหมดเลยเก็บด่วนเลย เพราะถ้าขายตรงนี้ยังไงก็ไม่คุ้มนะทุกคน โอเค ตึงๆอะครับ อืม โหดเกินนะครับทุกคน นะเออถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปที่สองกันเลยบอกเลยว่าตึงกว่านี้อีกนั่นเองนะครับผม โอ้โห โคตรตึง